กินให้ใหญ่เบิ่งดิเป็นได้ อันนี้สี่มีดเนาะเนี่ยเนาะ
ครับสี่มีครับ
สี่ปีแล้วเลยเนาะที่เรามาเบิ่งกันอยู่นี่เนาะวันนี้วันที่ยังเหมือนเนียว
สี่ปีแล้ว วันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เดือนพฤษภาคมเนาะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเอาเปิดเบิ่งดิต้นกระติกน้ำนี่มันที่ไล่ดีคือเก่าบ่ที่เฮินว่ามันที่ตายนะ
หกสิบสาม ครับ
อู้
ออกดีอยู่ในประคัดช่วง
อืมเห็นไหมคะ บอกค้าช่วงเลยเนาะอันว่ะ สิบโมงพอดีเนาะ
ที่โมงแล้วอย่างไร
อืมนะได้ดีจังเลยค่ะสิบโมงแล้วใช้เอเวอเรสต์ของเฮามาสี่ปีแล้วเนาะ
สี่ปีซ้อนแล้ว
ปีนี้บ่ได้หยุดเลยมั้ง
พอได้หยุดเลยครับ
สี่ปีก็ยังเต็มกระเป๋งอยู่เหมือนเดิมค่ะว่าแต่มันอีตายที่มันไล่ คนว่ามันไล่ดีแล้วว่ามันอีตายแม่นบ่มิ้วเปิดมึงดิ ว้าวไหลดีจังเลยค่ะ อืม เห็นไหมคะ
แต่นั้นเวลาสี่โมงนะอย่างน้อยก็
อืม เนาะ ใช้ตัวนี้เราได้กินเบิดปีเนาะยามแรงก็ได้กินแม่นบ่น่ะ
อย่างไรก็ยึดกี้ตลอด
เนี่ย นี่เดี๋ยวออกไปอันนี้อันนี้จังมีดได้มิ้ว อ่ะ
อันนั้นซ้ำนี่
นี่สามมีดค่ะอันนี้
ที่มีจุดตัวนี้
อันนี้มีดที่สี่ มีดที่สี่ค่ะเอามีดที่ห้าเปิดดิ มาเบิ่งยามใดก็บ่ฮิตบ้างส่วนนี้นะ
แม่มันจะเดี๋ยวออกตลอด
อืมนะอู้นะ อืมอันนี้ขนาดมือเว้น สิบโมงเช้าค่ะ ยังไหลดี เอาว่าใช้มาสี่ปีไม่ได้เปลี่ยนปุ๋ยตัวอื่นเลยเนาะ
บอก
ใช้ตัวเอเวอเรสต์ค่ะ
เรื่อง
อันนี้ก็เต็มกระเป๋งค่ะ เต็มแล้วค่ะ เห็นไหมคะ โบฮิตว่างจากต้น
อ่า
นี่มา
อ่า
ใส่ดีจัง ตัวน้ำใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวเม็ด ตัวนี้ค่ะ เอเวอเรสต์ค่ะ ที่ปีสอนเราน้ำเนี่ยเนาะ
ครับตัวนี้